อรรถกถาตักกละชาดกว่าด้วยเรื่องการเลี้ยงดูบิดามารดา ความหมายของคำว่าชาดก ในความหมายของคำว่าชาดกคือเล่าถึงการที่พระโพธิสัตว์เวียนว่ายตายเกิดถือเอากำเนิดในชาติต่างๆได้พบประผจญกับเหตุการณ์ดีบ้างช่วงบ้างแต่ก็ได้พยายามทำความดีติดต่อกันมามากบ้างน้อยบ้างตลอดมาจนเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายกล่าวอีกอย่างหนึ่งจะถือว่าเรื่องชาติก่อน เป็นวิวัฒนาการแห่งการบำเพ็ญคุณงามความดีของพระโพธิสัตว์อยู่ก็ได้ในอรรถกถาแสดงด้วยว่าผู้นั้นผู้นี้กลับชาติมาเกิดเป็นใครในสมัยพระพุทธเจ้าแต่ในบาลีพระไตรปิฎกกล่าวถึงเพียงบางเรื่องเพราะฉะนั้น สาระสำคัญจึงอยู่ที่คุณงามความดี และอยู่ที่คติธรรมในนิทานนั้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภกับบุรุษผู้เลี้ยงดูบิดาคนหนึ่งว่ามีบุรุษคนหนึ่งเป็นลูกคนสุดท้องในตระกูลยากจนตระกูลหนึ่งเขาลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อดูแลบิดาในการจัดเตรียมอาหารให้หลังจากที่แม่ของตนได้ตายจากไป จนกระทั่งวันหนึ่งบิดาของเขาพูดขึ้นว่าลูกรักเจ้าคนเดียวทำการงานทั้งภายนอกภายในพ่อคิดว่าจะหาหญิงสาวมาให้เจ้าสักคนหนึ่งจะได้ช่วยงานในเรือน ลูกชายตอบในทันทีว่าอย่าดีกว่าครับ ลูกจะเลี้ยงดูพ่อจนกว่าจะล่วงลับแล้วออกบวชทันที แต่ผู้เป็นพ่อหาได้ฟังลูกชายไม่ พ่อได้นำหญิงสาวคนหนึ่งมาให้เขาทั้งๆที่เขาไม่ต้องการเลยเมื่อหญิงสาวได้เข้ามาดูแลพ่อ และสามีเป็นอย่างดีฝ่ายสามีก็มีความสุขที่นางคอยดูแลพ่อของตน จึงนำของมาให้แก่หญิงสาวผู้นั้นแม้ว่าสามีจะให้ของแก่ตนแต่นางก็ให้พ่อของสามีตลอด เหตุการณ์เช่นนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนผู้เป็นภรรยาอดคิดไม่ได้ว่าสามีของเราได้อะไรมาไม่เคยให้พ่อเลยสงสัย เขาคงไม่ค่อยถูกกับบิดาแน่เราจะใช้อุบายนี้ ทำให้สามีเกลียดบิดาแล้วไล่ออกจากบ้านไปซะมา นางก็แสดงอาการยั่วให้พ่อผัวโกรธกล่าวคำหยาบคายต่างๆนานาแล้วฟ้องสามีว่าพ่อของตน กระทำไม่ดีกับนางเมื่อผู้เป็นสามีทราบเรื่องดังกล่าวก็เดินเข้าไปหาพ่อของตนว่าพ่ออย่าทำอย่างนี้เลยมันไม่ดี
กล่าวแล้ว
เมื่อผู้เป็นพ่อได้ยินถึงกับเลือดขึ้นหน้าจนกระทั่งหลุดคำพูดออกมาว่าแกจะให้พ่อหรือเมียแกอยู่ในเรื่องนี้ให้แกเลือกเอา จากนั้นชายหนุ่มหันไปพูดกับภรรยาของตนน้องรักเจ้ายังเป็นสาวจะอยู่ที่ไหนก็ได้พ่อฉันแก่แล้ว
ว่า
เมื่อเจ้าอดทนไม่ได้ก็ออกจากบ้านหลังนี้เถิด ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจลงแทบเท้าพ่อผัวพร้อมกับพูดว่า
จึงหมอบ
ข้าขอขมาท่านตั้งแต่นี้ไปฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีก แล้วจากนั้นนางก็เริ่มปฏิบัติตามปกติดังเดิม ตั้งแต่ภรรยามีปัญหากับพ่อชายหนุ่มเลยไม่ได้ไปฟังธรรมในสำนักพระศาสดาเลยจนกระทั่งวันหนึ่งชายผู้เป็นสามีได้กลับมายังสำนักของพระศาสดาอีกครั้งพระศาสดาถามเขาว่าเหตุไร ท่านจึงไม่มาฟังธรรมเขาได้กราบทูลเหตุการณ์ให้ทรงทราบ พระศาสดาว่าในชาตินี้ท่านไม่เชื่อถ้อยคำของภรรยา แต่ในกาลก่อนท่านเชื่อถ้อยคำของภรรยานำบิดาเข้าไปในป่าช้า เพื่อขุดหลุมฝังในครั้งนั้นเจ้าเกิดคุณความดีของมารดาบิดาห้ามฆ่าบิดาได้ครั้งนั้นท่านเชื่อฟังถ้อยคำของเราปฏิบัติบิดาไปจนตลอดชีวิตแล้วไปเกิดในสวรรค์โอวาทที่เราให้ไว้นั้นแม้ท่านไปเกิดในภพอื่นก็ไม่ละวาง
เป็นบุตรได้
ด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่เชื่อถ้อยคำของภรรยาไม่ขับไล่บิดาออกไปจากบ้าน
เมื่อพระเจ้าพร
ในอดีตการมษัตริย์ครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีณบ้านของชาวกาสี ตระกูลหนึ่งเขามีบุตรชายคนเดียวชื่อสวิทกะเขาบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาอยู่ต่อมาเมื่อมารดาล่วงลับไปแล้ว เขาก็ยังคงเลี้ยงดูบิดาอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งภรรยาของเขากล่าวว่าท่านจงดูการกระทำของบิดาเถิด
ว่า
ช่างหยาบคายยิ่งนักชอบชวนฉันทะเลาะอยู่เรื่อยอายุก็ปูนนี้แล้วอีกไม่นาน พ่อของท่านคงจะตายไหนๆก็ใกล้แล้วไม่เอาไปทิ้งที่ป่าช้าก่อนหรือเลี้ยงไปก็เปลืองข้าวเปล่าๆเมื่อสามีได้ฟังดังนั้นก็เงียบอะไร
ไม่ได้
แต่ผู้เป็นภรรยาก็ไม่ยอมแพ้พยายามพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนผู้เป็นสามีเริ่มเอนเอียงเขา จึงกล่าวว่าน้องนางการฆ่าคนเป็นกรรมหนักฉันจะฆ่าบิดาตัวเองได้อย่างไร หญิงสาวทำสีหน้าบึ้งตึงก่อนจะพูดว่าถ้าพี่ไม่กล้าเดี๋ยวฉันจากนั้นหญิงสาวก็เล่าอุบายทั้งหมดให้สามีฟังระหว่างที่ภรรยาอธิบายผู้เป็นสามีก็คิดว่าน่าจะเข้าที
จะบอกให้
จึงรับคำของนางแล้ว เตรียมวางแผนที่จะตัวเอง
ดาของ
ระหว่างนั้นบุตรชายซึ่งมีอายุ7 ขวบได้ยินเขาก็รู้ได้เลยว่ามารดาของตนกำลังจะทำปิตุฆาตปู่ จึงมีความคิดเราจะไม่ให้บิดาทำเช่นนี้จากนั้นค่อยๆย่องเข้าไปนอนกับปู่ครั้นได้เวลาสวิทกะก็เทียมเกวียนแล้วกล่าวกับปู่ว่าสั่งลูกนี่กันจากนั้นให้นั่งบนเกวียนเด็กชายที่ไปนอนกับปู่กระโดดขึ้นเกวียนไปด้วย โดยไม่ว่าสวิทกะจะพูดอย่างไรเด็กชายก็ไม่ยอมลง และยังคงยืนยันหนักแน่นว่าจะไปด้วยจนพ่อของเขาอ่อนใจ เมื่อไม่สามารถห้ามบุตรได้จึงจำเป็นต้องพาไปป่าช้า ด้วยกันจากนั้นให้บิดา และลูกพักอยู่ณที่แห่งหนึ่งกับเกวียนส่วนตนเองถือจอบและตะกร้าแล้วเริ่มในที่ลับแห่งหนึ่ง เด็กชายเดินลงมาหาพ่อของตนแล้วกล่าวว่าทำไมถึงขุดหลุมอยู่คนเดียวในกลางป่าเช่นนี้เมื่อลูกเอ่ยจบคนเป็นพ่อได้กล่าวตอบว่า พ่อจะฝังปู่ของเจ้า เพราะท่านแก่มากแล้ว แถมมีโรคภัยหลายอย่างเบียดเบียนพ่อไม่อยากให้ปู่ของเจ้ามีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก บุตรชายได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่าเราจะทิ้งบิดาคือการออกจากทุกข์การกระทำแบบนี้คือกรรมอันหยาบคาย ครั้นกล่าวจบก็ฉวยจอบจากตั้งท่าจะขุดหลุมอีกหลุมหนึ่งในที่ใกล้ๆกันนั้นบิดา จึงเข้าไปถามลูกชายว่าลูกรักเจ้าจะขุดหลุมทำไม ลูกชายตอบว่าลูกคิดว่าจะฝังพ่อในหลุมอีกหลุมหนึ่ง ในตอน ที่พ่อแก่บ้าง เมื่อได้ยินดังนั้นผู้เป็นพ่อสะดุ้งและตกใจแล้วก็คิดได้ว่าตัวเองนั้นได้ทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อบุพการีจากนั้นบุตรชายก็พูดต่อไปว่า ใครเบียดเบียนมารดาหรือบิดาผู้นั้นตายไปในภายหน้าย่อมตกนรกโดยไม่ต้องสงสัย ส่วนใครเลี้ยงมารดาบิดาผู้นั้นตายไปในภายหน้าย่อมเข้าถึงสุคติ บิดาครั้นได้ฟังธรรมกถาของบุตรชายดังนั้นแล้ว จึงกล่าวว่าพ่อถูกแม่ของลูกพูดเป็นประจำ พ่อจึงได้กระทำเช่นนี้ บุตรชายได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงกล่าวว่าธรรมดาสตรีเมื่อเกิดโทสะข่มไว้ไม่ได้ จึงทำชั่วบ่อยๆพ่อควรจะไล่แม่ออกไปเสียไม่ให้ทำชั่วเช่นนี้อีกได้ นายสวิทกะได้ฟังคำของบุตรผู้เป็นบัณฑิตแล้วมีความโสมนัสยิ่งนักเขากล่าวว่าเราไปกันเถิดลูกเวียนไปกับบุตรและบิดาเดินทางกลับบ้าน ฝ่ายหญิงนั้นก็ยินดีว่าคนแก่ออกจากเรือนเราไปแล้ว จึงหุงข้าวปายาตแล้วคอยแลดูทางที่ผัวจะมาครั้นเห็นมาทั้งสามคนก็โกรธก่อนจะกล่าวว่าพากันกลับมาทำไม ผู้เป็นสามีไม่พูดอะไรตรงเข้าไปทุบตีภรรยาของเขาแล้วกล่าวว่าแต่นี้ไปเจ้าอย่าเข้ามาในเรือนนี้อีก จากนั้นจับเท้าลากออกไปครั้นไล่ภรรยาไปแล้วก็อาบน้ำให้บิดาและบุตรแล้วบริโภคข้าวปายาตพร้อมกันทั้งสามคนหญิงใจบาปนั้นไปอยู่เรือนผู้อื่นได้2-3 วัน ท่านพ่อ แม่คงยังไม่รู้สำนึกด้วยการถูกลงโทษเพียงเท่านี้ พ่อจงแกล้งพูดว่าจะไปขอลูกสาวคนในตระกูลอื่นมาปรนนิบัติตัวเองกับบิดาและบุตร น่าจะดีกว่า นายสวิทกะได้กระทำตามทุกประการ หญิงในตระกูลที่รู้จักได้ยินเข้าจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ฝั่งภรรยาฟังว่า สามีของเธอไปบ้านอื่นเพื่อหาหญิงสาวมาเป็นภรรยา เมื่อได้ยินดังนั้นผู้เป็นภรรยาสะดุ้งกลัวว่าเราจะไม่มีโอกาสเข้าไปในบ้านอีกแน่ นางจึงเข้าไปอ้อนวอนบุตรชายของตนหมอบลงแทบเท้าแล้วกล่าวว่า ลูกรักต่อจากนี้ แม่จะดูแลพ่อและปู่เป็นอย่างดีช่วยแม่หน่อยนะ เด็กชายพยักหน้าแล้วกล่าวโอวาทสั่งสอนแม่ของตน แล้วพาแม่ไปหาพ่อของตนนางขอขมาลาโทษสามี และพ่อของสามีแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็ประกอบด้วยทำเครื่องข่มปฏิบัติสามีพ่อสามี และลูกเป็นอย่างดีสองผัวเมียตั้งอยู่ในโอวาทของลูกทำบุญมีทานเป็นต้น แล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้ มาแสดงแล้วทรงประกาศสัจธรรมเวลาจบสัจธรรมบุรุษผู้เลี้ยงบิดาได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระทศพลทรงประชุมชาดกว่าบิดาบุตร และหญิงสะใภ้ในครั้งนั้นได้มาเป็นบิดาบุตร และหญิงสะใภ้ในบัดนี้ ส่วนกุมารผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้นได้มาเป็นเราผู้ตถาคตชนี้แหละ